โอ้โห ทำไมกางเกงตัวนี้ใหญ่จังเลยเนี่ยพี่ฝนใส่ไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยเนี่ย ทำไงดีอ่ะ ไปไหนกันหมดแล้วทำไมไม่มีใครตอบเราสักคนหนึ่ง พี่เอก เบอร์ปุ๊กปิ๊ก อยู่ไหนกันหรอ
นี่แน่ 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 นี่แน่
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ฮะ พี่เอกกำลังแข่งเล่นเกมกับโบแล้วก็ปุ๊กปิ๊กไง
แข่งเล่นเกมกับบ้านแล้วก็ปุ๊กปิ๊กงั้นเหรอ
บูบูบู แน่แล้วทำไมวันนี้พวกเธอถึงตัวเล็กกว่าฉันอีกกันเนี่ย
อ้าวก็ฉันเป็นเด็กตัวเล็กๆไงปุ๊กปิ๊ก
หมายความว่าไงกลายเป็นเด็กเนี่ย
อ้าววันนี้ฉันจะเป็นเบบีเป็นเด็กน้อยหนึ่งวัน
ใช่แล้วเราขี้เกียจกลายเป็นผู้ใหญ่ขอเป็นเด็กหน่อยแล้วกันนะ
<laughs> ขอเป็นเด็กวันหนึ่งได้หรือเปล่า
บู
ปุ๊กปิ๊กบอว่าไงหรอ
โบถามว่าเมื่อกี้ที่เข้ามานะมีเรื่องอะไร
ฮะเออใช่ลืมไปเลยนะเนี่ย
อะไรอะพี่ฝน
นี่ไงตรงนี้พี่ฝนเสื้อผ้าเบบีไม่มีเลยอะ
จริงด้วยเพราะวันนี้เราเป็นเด็กแต่นี่ชุดผู้ใหญ่นี่นะ
ใส่ไม่ได้สักโจหนึ่งเลยนะเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงอะ
อืมพี่ฝนคิดว่าเราอาจจะต้องออกไปตามหาเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้สำหรับเบบีกันบ้างอะนะ
เป็นความคิดที่ดีนะ
ฮะใช่แล้วพี่ฝนคิดดีทุกอย่างอะ
นี่ <laughs> จะไปหากันที่ไหนเหรอชุดเด็กอะ
<laughs> นี่ไงที่ร้านเนี่ยนะเขามีอุปกรณ์เบบีมีกระติกน้ำหลายสีเลยอะ
พี่เอกชอบกระติกหมีสีเขียวขอได้ไหมอ่ะ
หาได้เลยได้เลยอันนี้ขวดนมน่ากินชะมัดแหละ
โอ้คิดถึงตอนเด็กๆจังเลยนะ
ก็นี่ไงเราเป็นเด็กอยู่เนี่ย
เออลืมไปว่าตอนนี้เป็นเด็กแล้ว
อันนี้ผ้าอ้อม
บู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 
ว้าวอันนี้ครีมทาผิวโอ้โห
บู
ตรงนี้มีขวดนมเล็กๆด้วยนะโบ
เจ้าโบไม่ต้องเป็นอย่างนั้นมากก็ได้พวกเขาเป็นเด็กแต่พวกเรายังโตอยู่นี่นะ
โบว่าไงหรอ
โบอยากจะเป็นเด็กมั่งอ่ะ
ฮะโบอยากเป็นเบบีเหมือนเรางั้นเหรอ
บู บูบู
<laughs> โบเป็นเบบีเหมือนเราไม่ได้หรอกเพราะว่าโบจะต้องเลี้ยงเราก่อนตอนเนี้ย
บู
อืมเสื้อผ้าอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
อืมอันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
ใช่แล้วสวยมากๆเลยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนขอหยิบกระโปรงไปด้วยดีกว่านะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ไรเหรอ
ทำไมชุดผู้ชายไม่ค่อยมีในนี้ล่ะ
ฮะ ฮะเออใช่จริงด้วยแฮะ
เออทำไมในอวตารถึงไม่มีชุดผู้ชายให้พี่เอกใส่
ต้องมีต้องมีแต่แบบว่าเราอาจจะต้องออกตามหานิดหน่อยอะนะ
อืมถามผู้หญิงคนนั้นได้ไหมอะว่ามีเปล่า
เออขอโทษนะคะคือว่าแถวนี้มีชุดผู้ชายเบบีมั่งหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกจ้ามีแต่ชุดผู้หญิงนะแล้วนี่โซนผู้หญิงนะตุ๊กตาทั้งนั้นเห็นไหม
โอ้พี่ฝนคิดว่าอาจจะมีนะแต่บางทีเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
เราต้องออกตามหาแล้วล่ะพี่ฝน
ฮะพี่ฝนเจอจอร์จสีฟ้าแล้วก็จอร์จสีเขียวจอร์จสีชมพูด้วย
นี่ตกลงจอร์จนี่สีอะไรกันแน่เนี่ย
จอร์จสีเขียวครับ
อ้าวนายยังอยู่อะจอร์จ
ฉันยังอยู่ทุกอย่างนะฉันเลี้ยงพี่ฝนอยู่
อ่ะเลี้ยงพี่ฝนอยู่ด้วยเหรอ
ใช่แล้วตอนพี่ฝนเป็นเบบีนะจอร์จนะเลี้ยงตลอดเลย
โอ้โหเลี้ยงกันตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เลยเนี่ย
<laughs> เอาต่อไปหลังจากที่เราไปหาของเบบีมาเรียบร้อยแล้วเราจะเอามาวางไว้ที่ชั้นนี้ดีกว่า
นี่ไงกระติกน้ำสีเขียวของพี่เอก
มีกระติกน้ำสีชมพูของพี่ฝนด้วยนะขอบอก
เออแล้วเสื้อของพี่เอกมีเปล่าอ่ะ
มีแต่ผ้าอ้อมมันนี้ได้หรือเปล่า
ให้ใส่ผ้าอ้อมเลยเหรอ
ใส่ผ้าอ้อมดีเพราะเราเพราะเราบางทีเราก็เข้าห้องน้ำไม่ทันน่ะ
อ๋อลืมไปว่าเราเป็นเด็ก
<laughs> อันนี้มีขวดนมแล้วก็กระติกน้ำโอ้พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะใช้ด้วยกันได้นะเนี่ยมีหลายสีมากเลย
บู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 
บอยเอาสีเหลืองใช่เปล่า
บู
ปุ๊กปิ๊กนายเอาสีอะไรอ่ะ
ฉันสีน้ำเงินก็ได้
ปุ๊กปิ๊กสีน้ำเงินบอยสีเหลืองพี่ฝนสีชมพูส่วนพี่เอกสีเขียว
มันก็ต้องแหงอยู่แล้วล่ะพี่ฝนของพี่เอกก็ต้องสีเขียวอะดิ
ฮะนี่ไงเสื้อผ้ามีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออเป็นกางเกงสีน้ำตาลนั่นพี่เอกจะใส่ได้เปล่านะ
ก็น่าจะใส่ได้นะ
เออไม่เป็นไรเอามาก่อน
นี่นี่นี่อุปกรณ์เราหมดแล้วยังอ่ะ
นี่ชุดของเล่นหุ่นยนต์ที่พี่เอกหยิบมา
ฮะพี่เอกหยิบมาตอนไหนพี่ฝนไม่เห็นรู้เรื่องล่ะ
อ่ะแอบหยิบมาเมื่อกี้จ่ายตังค์แล้วนะ
จ่ายตังค์แล้วเหรอ
ถูกต้องนะ
แล้วตุ๊กตาพี่ฝนไปไหนหมดแล้วนี่
ตุ๊กตาพี่ฝนเต็มพี่เอกก็เลยเอาออกเหลือแต่จอร์จไว้
ฮะเหลือจ้าตัวเดียวเองอ่ะ
นี่แล้วตกลงจัดเสร็จแล้วจะไปไหนกันต่อเหรอ
ฮะเออใช่เลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจัดอุปกรณ์ในอวตารเรียบร้อยแล้วของเบบีเราไปจัดในโทก้าบ้างดีกว่าไหมอ่ะ
บูบู
อ่าเป็นความคิดที่ดีใช่ไหมโบ
ฮะไปก็ไป
นี่ไงเรามาอยู่กันในโทก้าแล้ว
รู้สึกว่าจะเด็กกว่าเดิมอีกนะพี่ฝนนะในโทก้านี่
<laughs> ใช่แล้วเหมือนเราตัวเล็กกว่าเดิมอีกอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะยังไงก็ตามหาของได้เหมือนกันอยู่แล้วนะ
ฮะเออใช่จริงด้วยเออคือว่าพวกเราอยากจะออกตามหาของเบบีที่อยู่ในโทก้าบ้างได้หรือเปล่าคะ
ได้สิจ๊ะเราไม่เจอกันต้องนานเลยนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเจอของที่เบบีใช้แล้วในโทก้าเพียบเหรอ
ได้ได้อย่าลืมมาคืนนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะว้าวที่นี้มีของเบบีเยอะชะมัดจะว่าไปมีทุกชิ้นเหรอ
ก็แง่แล้วพี่ฝนนี่โรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ฮะโรงเรียนเบบีไงเหรอ
ใช่นี่โรงเรียนเด็กไม่ใช่เหรอ
ฮะ โรงเรียนอนุบาล
ถูกต้องเลย
ของเล่นเยอะชะมัดแหละ ใครนอนหลับอยู่ เราเราขอยืมที่นอนไปก่อนได้เปล่า
ได้
<laughs> โอ้เพื่อนไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
เพื่อนกำลังนอนอยู่ไงพี่ฝน
ที่นี่ที่ไหนหรอ
ที่นี่คือโรงพยาบาล
นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่งั้นเหรอ
พวกเรากำลังตามหาของเด็กอยู่
ตามหาของเด็กงั้นเหรอเดี๋ยวฉันช่วยตามหาเอาเปล่า
เดี๋ยวผมช่วยตามหาด้วยไหมครับ
ฮะเมื่อกี้ฉันเจอแมวหนึ่งตัวนายหยิบไม่ได้เลยนะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยนะ
อันนี้คืออะไรหรอ
เอ่อมันคืออะไรพี่ฝน
พี่ฝนคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสี
สี อ๋อ นี่ไง เขากำลังระบายสีกันอยู่
ใช่แล้วใช่แล้วสีตรงนี้เยอะมากเลยหยิบไปได้แล้วนะ
เฮ้ย น้องน้อยกำลังนอนหลับกันอยู่วะพี่ฝน
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนทำไมพันเป็นมัมมี่
อ๋อมีเบบีของสล็อตด้วยนะ
อ๋อ นั่นคือสล็อตอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วแถมมีเบบีตัวเล็กๆน่ารักจะมุจะมีด้วยแล้วขอบอก
งั้นเราไปที่นี่เลย ที่นี่ต้องมีแน่นอน
อ๋ออุปกรณ์เบบีที่นี่มีเป็นกระเป๋าเลยอ่ะ
โอ้โห หิ้วมาทั้งกระเป๋าเลยไม่ต้องค้นหา
เพราะสุดยอดไปเลยแบบนี้ยอดจะมั่นเลยนั้นเนี่ย
ตุ๊กตาหมีก็มีพี่ฝน
ของสวยๆเพียบเลยทั้งในโทก้าแล้วก็อวตารสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ฮะ ชุดเด็กของพี่เอกเหรอ
อันนี้คือชุดว่ายน้ำ
โอ้ พี่เอกมีความรู้สึกว่าเด็กของโทก้านี่ตัวเล็กมากๆเลยนะ
ใช่แล้วดูเหมือนเด็กเบบีตัวเล็กกระจิ๋วเดียวเลยล่ะ
อันนี้คืออะไรอะ ตุ๊กตาเหรอ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
ตุ๊กตาล้มลุก
ดูใจล้มลุกอ่ะ
ใช่แล้ว
เหมือนตัวเราเล็กลงแล้วพี่ฝนพูดไม่ชัดแล้วเนี่ย
ทำไมพี่ฝนกลายเป็นเด็กลงไปเรื่อยๆ
อาจารย์เป็นเด็กลงไปเล่นๆลงไปอีกอาจารย์เนี่ย
เออ พี่เอกว่าพูดเสียงธรรมดากันเหรอ เดี๋ยวเขาจะฟังกันไม่รู้เรื่อง
เอาจริงเอาจริงเหรอ
จริงดิ
เอ้าไม่เป็นเบบีแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว ไม่เป็นเบบีแล้ว
เอาเป็นไม่ทันแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
เป็นไม่ทันแล้ว นี่เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด
โอ้อุปกรณ์เบบีเยอะชะมัดเลยอะ
บูบูบูบ
เดี๋ยวูมาจัดตู้ตรงนี้ดีกว่า
เอาละ ที่นี่น่าจะจัดได้พอนะพี่ฝน
จะได้พอใช่เปล่า
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนไฟฉายเลยอะ
<laughs> อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้มีขวดนมน่ากินมากเลย
โอ้ อืม หิว
เสื้อผ้าก็เยอะมีที่ระบายสีด้วยนะขอบอก
โห ชุดซานต้าเพียบเลยอะพี่ฝน
อย่างสวยแถมตัวเล็กอีกต่างหาก
อันนี้หมวกน้องแมวเดี๋ยวพี่เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
นั่นหมวกของนายเหรอปุ๊กปิ๊ก
ไม่ใช่ของฉัน ฉันไม่ใส่หมวกแมวหรอก
เดี๋ยวกันนะอันนี้อุปกรณ์เบบีทำไมเยอะขนาดนี้นี่เราขนมาหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนกับในโทก้าเนี่ยจะมีอุปกรณ์เบบีมากมายมหาศาลเลยอะ
โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออ เหมือนไส้กรอกไงก็ไม่รู้
อ๋อพี่ฝนรู้แล้วนี่ไงเบาะรอง
อ๋อ เบาะรองนอนอนุบาลที่พับๆได้เหรอ
<laughs> ใช่แล้วเบาะรองนอนของอนุบาลเขา
อืม นี่นี่นี่ตัวต่อตัวต่อ
นี่ตัวต่อของเล่นแล้วก็วางไว้ชั้นนี้
นั่นเพื่อนนายหรือเปล่าปุ๊กปิ๊ก
เงาเงา
ไม่ใช่แล้วล่ะเจ้าแมวตัวนี้แมวเขียวงั้นเหรอ
แมวเขียวเหรอ
ฉันไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะเนี่ย
<laughs> แมวที่นี่มีหลายสีใช่ไหมมีแมวเขียวแมวชมพูแมวฟ้าแมวม่วงเยอะไปหมดแหละ
สักวันหนึ่งเขาคงทำแมวรุ้งแน่นอน
อ่ะถูกต้องเลยโอ้โหแถมมีตุ๊กตาเยอะมากๆเลยนะขอบอก
นี่ของยังไม่หมดอีกเหรอพี่ฝน
ยังมีเพียบเลยขนมาเยอะ
โอ้โห ทำไมโทก้าของเยอะขนาดเนี้ย
ในอวตารก็ใช่น้อยนะทุกคนแต่แบบว่าอื มชุดเบบีผู้หญิงกับชุดเบบีผู้ชายเรายังตามหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เลยนะ
อืมท่าทางจะต้องถามเพื่อนๆแล้วล่ะว่าไปหาจากที่ไหนกันอีก
ใช่แล้วชุดเบบีมีตรงไหนอีกบ้างนะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย